อุตส่าห์เอาภาคเทพกลับมาทำใหม่แล้วทั้งที แต่ดันเป็นแค่ remaster ที่ปรับปรุงแค่ภาพ มันจะยังสู้เกมอื่นได้ไหม ติดตามได้ใน Mass Effect Legendary Edition Review
Call that a failure.
โดยตัวผมเองนั้นบอกเลยว่าเป็นแฟนของ BioWare ในสมัยก่อน คือเนื่องจากเขาทำเกม RPG ได้ถูกใจแล้วก็สนุกมากๆ ได้แก่ซีรีส์ Dragon Age แล้วก็ Mass Effect โดยซีรีส์ Mass Effect เนี่ยผมได้เล่นภาคแรกก็คือภาค 3 ที่ออกมาในปี 2012 หรือว่า 9 ปีที่แล้ว โดยผมนั้นได้เล่นไปทั้งหมด 2 รอบ แล้วก็ชอบมากจนกลับไปเล่นภาค 2 คือเอา save อะกลับมาเล่นภาค 3 อีกรอบนึง ดังนั้นเนี่ยรีวิวนี้จึงถือเป็นรีวิวที่มาจากแฟนเกมที่เคยเล่นมาแล้ว โดยเกม Legendary Edition เนี่ยมันคือการอัดแพ็คเกม 3 ภาค พร้อมกับ DLC รวมทุกตัวไว้เป็นก้อนเดียวกัน โดยผมจะใช้มาตรฐานรีวิวสำหรับเกม 2021 เนื่องจากทาง BioWare เนี่ยกล้าปล่อยมาในปี 2021 ถ้ารีวิวแล้วบอกว่าสำหรับปี 2007 เนี่ยระบบจะค่อน ข้างดีแล้วจะถือว่าไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่
You're from EVE Prime, aren't you? It's very peaceful, Commander.
โดยการรีวิว ครั้งนี้นั้น
They've been real careful with development, so you don't have any city noise or pollution.
ผมจะเน้น พูดข้อดีและข้อเสีย เรียงจากภาค 1 ไปภาค 3 จะดีกว่า
Else.
เพราะว่าไม่งั้นมันจะนานแล้วก็ซ้ำซากจนเกินไป แต่ก่อนอื่นเลยไปดูวิธีการเล่นกันก่อน
Yeah. This should soften them up.
วิธีการเล่นเกมนี้ก็คือ เกมนี้เป็นเกม Action RPG ที่มีโอกาสให้ผู้เล่นได้เลือก Choice ในการดำเนินเรื่อง แล้วก็เลือกฉากจบของเราเอง โดยในเกมนั้นจะให้เรารับบทบาทเป็น Commander Shepard ทหารผู้มีผลงานผ่านศึกใหญ่มา โดยหน้าที่ของเรานั้นก็คือทำการนำหน่วยภาคสนามขนาดเล็ก
Williams.
เข้าไปทำภารกิจที่มีผลต่อทั้งกาแล็กซี่ โดยวิธีการเล่นนั้นก็จะคล้ายๆเกม Open World สมัยนี้ก็คือ เรานั้นจะอยู่บนยานนอร์มังดี แล้วก็เลือกจุดหมายออกไปทำ quest หลัก quest เสริม สำรวจดาวอื่น หรือว่าคุยกับลูกเรือของเราก็ได้ เพียงแค่ทุกดาวที่เราเลือกไปนั้นมันมี area ค่อนข้างจำกัด และถ้าจะไปดาวอื่นนั้นเราจะต้องเรียกยานกลับมารับเสมอ โดยในตลอดซีรีส์นั้นจะมีข้อเสียใหญ่ตลอดก็คือ บทพูดนั้นจะไม่ตรงกับ text ที่พูด คือบางข้อความเนี่ยขึ้นมาแบบติ๋มมาก แต่ว่าพอพูดออกไปทีนี่แบบโอ้โห เล่นซะใหญ่โตเลยแถมพูดแรงอีก ทำให้เวลากากการเลือก dialogue เนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงกว่าเกมปกติ
Things must be worse than I thought.
มาเริ่มกันที่ภาคแรก ข้อดีของภาคแรกนั้นก็คือ เนื้อเรื่องนี้ตึงมาก แล้วก็น่าติดตามตั้งแต่ 10 นาทีแรก โดยในเรื่องสไตล์ Mass Effect เนี่ยมันจะออกแนว Mystery ปนการเมืองนิดๆ ซึ่งการตัดสินใจของ Commander Shepard เนี่ยจะตัดสินชะตากรรมของเผ่าเอเลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ จึงทำให้การเลือก choice แต่ละ choice มีผลมาก โดยนอกจากเนื้อเรื่องจะน่าสนใจแล้ว เนื้อเรื่องของมันยังแรงด้วย คือให้อารมณ์แบบ เฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ แต่น่าเสียดายที่เปิดมาแรงแล้วก็ไม่มีอะไรแบบนี้เลยอีกพักใหญ่ แต่อย่างดีที่ยังจบสวยแล้วก็จบยิ่งใหญ่มากทำให้อยากเล่นต่อทันที ข้อดีต่อมาของเกมนี้ก็คือ lore หรือเนื้อเรื่องเบื้องหลังของเกมน่าสนใจมาก คือเนื่องจากจักรวาลเนี่ยมีเอเลี่ยนหลายเผ่า และแต่ละเผ่าเองก็มีconflict ตัวเองกับเผ่าอื่น การที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของเอเลี่ยนพวกนี้ในภาคหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าค้นหามาก เพราะว่าอย่างตัวผมเองที่โดดไปเล่นภาค 2 เนี่ย มันไม่มีoption ในการคุยแบบนี้อีกแล้ว ส่วนมากมันจะพูดถึงปัญหาเดิมแบบขยายออกไปซะมากกว่า โดยการไปคุยสำรวจ lore ของเกมนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดี โดยไม่มีน้ำเยอะเกินไปแบบ Disco Elysium แล้วก็ไม่แห้งเหือดเกินไปเหมือนกับเกม Cyberpunk ที่งงว่าแบบ เฮ้ย นี่เกม RPG อย่างเนี้ย แทบไม่มีอะไรให้คุยเลย ข้อดีถัดไปซึ่งลิงก์กับข้อดีก่อนหน้านี้ก็คือ เกมมี Party Member ที่ทำ character ออกมาได้ดีมากๆ คือหลายตัวละครในเกมนี้เนี่ย ถือเป็นตัวละครระดับตำนาน ที่ผ่านมาเป็น 10 ปีผมยังจำได้ตรึงตาไม่มีเปลี่ยน ไม่เหมือนกับภาค Andromeda ที่อย่าว่าจะจำ Party Member เลย ตัวพระเอกเองชื่ออะไรผมยังจำไม่ได้เลย รู้แค่ว่าเขาเป็น Pathfinder แค่นั้นเอง โดย Party Member แต่ละคนนอกจากจะแทนเอเลี่ยนประจำเผ่าที่มีวัฒนธรรมน่าสนใจแล้ว แต่ละคนยังมีconflict ของตัวเองที่น่าค้นหา
The Normandy isn't
แต่น่าเสียดายที่เอาออกมาใช้น้อยไปหน่อย
They tend to fry our sensors and melt our hull.
ข้อดีสุดท้ายของเกมนี้ก็คือ เกมนี้เป็น Third Person Shooter ที่มีระบบการต่อสู้เป็น RPG โดยทั้งปาร์ตี้เรานั้นจะมีskill ให้เราควบคุมทั้งหมด โดยเราสามารถจัด combo ของปาร์ตี้เพื่อให้การต่อสู้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด แต่เอาจริงแล้วเนี่ย การจัดปาร์ตี้ของเกม BioWare ส่วนมาก จะเน้นตามความชอบของลูกรักมากกว่า ก็เพราะว่าตัวลูกทีมที่ได้ออกไปลุยกับเรานั้น ส่วนมากจะมีบทพูดค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ย ใครอยากให้ลูกรักใครมีairtime เยอะ ก็จงพกเขาออกไปดุยด้วยซะ ไม่งั้นจะพลาดช็อตสำคัญ สังเกตจากวิดีโอรีวิวของผมก็ได้ มันจะมีหนึ่งคนเนี่ยที่เป็นตัวลูกรักของผม ผมเดาว่าคนดูก็ไม่น่าจะเดายากว่าคนคนนั้นเนี่ยคือใคร โดยในตอนยิงนั้นเรายังสามารถสั่งเพื่อนให้ไปยืนคุมประจำมุมได้ โดยลักษณะการต่อสู้ของภาคนี้ก็คือ เรานั้นยิงไปด้วยแล้วก็กด pause ใช้ skill ทำ damage หรือ stun unit อีกฝ่ายไปด้วย ซึ่งผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเกมที่มีระบบ RPG แบบนี้มาก่อน แต่ก็มีข้อเสียบางส่วนก็คือ movement และ animation เนี่ยค่อนข้างจะช้า จึงทำให้เวลาเปลี่ยนตำแหน่งในตอนยิงเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึก awkward นิดนึง อีกทั้งด้วยความเป็น RPG ทำให้บางครั้งเนี่ยวิ่งไปข้างๆกันไถไปคู่กันเลย แต่ยิงเลือดไม่ลดเนี่ย มันเลยจะให้อารมณ์รู้สึกฮานิดนึง และที่สำคัญก็คือเกมนี้เนี่ยกระสุนปืนเป็นแบบ Infinity แต่จะต้องบริหารความร้อนแทน คล้ายๆกับปืน L-Star ของเกม Apex Legends ซึ่งทำให้การยิงนั้นมันไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่ แล้วก็ข้อดีต่อมาก็คือ ตัวเกมนั้นมีระบบนิสัย โดยเขาจะใช้ชื่อว่าเป็น Renegade หรือ Paragon พูดง่ายๆก็คือเป็นระบบคนดีหรือว่าคนเถื่อน
If you don't come with me,
โดยหากเราให้ Shepard เนี่ยตอบ Dialog แบบไหน Shepard ของเราก็จะมีนิสัยแบบนั้น โดยการแสดงนิสัยเนี่ยก็จะแสดงนิสัยออกมาตลอด แม้ว่าเราจะไม่ได้เลือกตอบ Dialog แบบที่มีลักษณะนั้นๆ
Sorry.
มาดูทางด้านข้อเสียของเกมนี้ดีกว่า คือเกมนี้เนี่ย นอกจาก quest หลักของเกมแล้ว เกมค่อนข้างน่าเบื่อมาก คือเริ่มจากเกมมี pacing ที่ไม่ค่อยดี ยกตัวอย่างเช่น มีช่วงไหนที่เป็น quest อยู่ในเมือง เกมก็จะประเคน quest ในเมืองมารัวๆ ดังนั้นเราก็ต้องเดินส่ง quest ไปส่ง quest มาในเมือง แทบไม่ได้ยิงเลยสักครั้ง ซึ่งการทำอะไรซ้ำๆนานๆเนี่ยถือว่าน่าเบื่อมาก ต่อมาก็คือ อัตราส่วนของ quest หลักกับ quest เสริมเนี่ยไม่ค่อยดีเอาเลย คือระยะเวลาในการเล่นเกมนี้อยู่ประมาณ 30-32 ชั่วโมง แต่ถ้าหากนับ quest หลักที่ออกไปตะลุยนอกอวกาศเนี่ย มีประมาณ 5-6 quest เอง นอกจากนั้นจะเป็นการสำรวจดาวหรือทำ quest เสริมซะมากกว่า โดยการสำรวจดาวเนี่ย เกมจะส่งรถออกมาและให้เรานั้นขับรถออกไปสำรวจดาวสำรวจพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็หลอนแล้ว เพราะว่าเกมใช้ระบบขับรถเดียวกับภาคตำนานอย่างภาค Andromeda เอาจริงๆการขับรถ Nomad ในภาค Andromeda มันก็สนุกแหละ แต่ที่มันไม่สนุกก็คือการขับรถบนดาวที่ว่างเปล่าแล้วก็ไร้ชีวิตชีวา ให้นึกภาพเหมือนกับไปขับรถ GTA บนดาวอังคารอย่างเงี้ย คิดว่ามันสนุกไหมอะแต่ก็ยังดีที่บางดาวนั้นมี puzzle ให้คิดหน่อย เช่นต้องมีการไต่ที่สูงจะทำมุมยังไงจะขับยังไงไม่ให้รถตกอะไรอย่างนี้ น่าจะอารมณ์คล้ายๆกับเกม Death Stranding แต่โดยรวมแล้วประสบการณ์การสำรวจดาวก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเบื่อมากสำหรับผม ในส่วนของ quest เสริมเนี่ยเนื้อเรื่องส่วนมากก็จะเป็นแนวตามหาคนตามหาของกลับมาคืนเจ้าของ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรให้น่าจดจำซึ่งผมเนี่ยเล่นไป2 week เองก็ลืมเกือบหมดแล้ว จำได้แค่ quest เดียวเพราะว่า quest นั้นเนี่ย มีตัวเลือกให้ Shepard ให้เลือก แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะเลือกยากพอสมควร และที่สำคัญก็คือเวลาทำ quest เสริมเนี่ย โดยเฉพาะเวลาเข้าตึกต่างๆเนี่ย มันให้ความรู้สึกว่าทั้งจักรวาลเนี่ย มีสถาปนิกอยู่แค่ 3 คน คือเวลาคุณเข้าตึกเนี่ย คุณก็จะเจอ pattern หนึ่ง แล้วข้างในเนี่ยมันก็จะเหมือนกันทุกตึกเลย คืออารมณ์ว่าถ้าเข้ามาข้างหน้าเป็นแบบเนี้ย ข้างในเป็นยังไงนี่คุณรู้หมดแล้วอะเพราะว่าดีไซน์ตึกมันเหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนแค่ศัตรูเปลี่ยนแค่องค์ประกอบข้างในของบางชิ้นนิดหน่อย แต่พวกจุดวางประตูจุดเก็บของเนี่ยแทบจะคล้ายกันหมดเลย ทำให้เวลาเล่นนั้นยิ่งทวีคูณความน่าเบื่อเข้าไปอีก ซึ่งนับว่าน่าเสียดายมาก ข้อเสียสุดท้ายก็คือ เกมมีระบบ Visualization ที่ไม่ค่อยเป็น user friendly สักเท่าไหร่ คือคุณจะดูข้อมูลต่างๆในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียว เช่น เวลาที่คุณสำรวจดาวเนี่ย ถ้าคุณกลับไปทำภารกิจแล้วกลับมาสำรวจใหม่เนี่ย คุณก็จะจำไม่ได้ว่าอันเนี้ยเคยสำรวจไปหรือยัง แล้วเกมก็ไม่บอกด้วยว่าอันเนี้ยเคยสำรวจไปแล้ว คุณก็ต้องเข้าไปคลิกแต่ละระบบแต่ละดาวว่า เอ๊ะ ชื่อนี้คุ้นๆไหมนะ ถ้าจำไม่ได้กดเข้าไปแล้วพบว่าเคยสำรวจแล้วก็เสียเวลาฟรี อันนี้ก็ค่อนข้างน่ารำคาญ หรือการเก็บไอเทมเนี่ยซึ่งมีเยอะมากๆในเกมภาคหนึ่ง เนื่องจากเป็นเกมที่ออกแนว RPG เยอะที่สุด ไอเทมมีเยอะมากๆ แล้วก็ใช้เรียงความเก่งด้วยตัวเลข เช่นปืนบางอย่างเนี่ย มันก็ไม่มี stat บอก มีแต่ตัวเลขบอก ซึ่งปืนแต่ละชนิดเนี่ยความเก่งไม่เท่ากัน เช่นปืนระดับ 5 ของกระบอกนี้ ก็ไม่ได้ดีกว่าปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ระดับ 4 อะไรอย่างเงี้ยทำให้เวลาเลือกเก็บไอเทมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเก็บชิ้นไหน เพราะว่าจำ stat ปืนไม่ได้มีแต่ชื่อกับเลข ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง ก็จบแล้วสำหรับข้อเสีย ต่อไปไปดูข้อสรุปของภาคหนึ่งกันเลยดีกว่า สรุปภาคแรก ภาคแรกเนี่ยผมให้คะแนนไว้ที่ 6 คะแนน คือสิ่งเดียวที่แบกเกมภาคนี้ก็คือ Party Member แล้วก็ story หลักที่น่าติดตาม โดยผมแนะนำว่าให้รีบๆเล่นไปทำ quest หลักแล้วก็ quest เสริมบางตัวให้จบ โดยการสำรวจดาวเนี่ย ไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่ามันน่าเบื่อมากแล้วก็รางวัลไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องในเกมภาคต่อๆไปด้วย มาต่อกันที่ภาคที่เขาลือกันว่า เป็นภาคที่ดีที่สุดใน trilogy ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเคยเล่นภาค 3 มาก่อนแล้วกลับไปเล่นภาค 2 เนี่ย ผมก็งงว่าภาค 2 มันดีกว่าภาค 3 ยังไงเนี่ย ยังไงภาค 3 ที่เราเล่นก็สนุกกว่า แต่พอกลับมาเล่นครั้งนี้หลังจากภาค1อ่ะคือเข้าใจเลยว่าภาคนี้เนี่ยมันดีขนาดไหน คือตอนที่ผมเล่นน่ะผมรู้สึกเลยว่า dev เนี่ย genius มาก คือมันแก้จุดอ่อนจากภาค 1 ได้เกือบหมดเลย คือเล่นแค่บทนำเนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าผมจะต้องรักภาคนี้แน่ๆ แล้วมันจะดีขนาดไหนเนี่ย มาฟังผมขายของกันดีกว่า สิ่งแรกที่ภาคนี้ทำดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือ การยิงปืนของภาคนี้นั้นจะไม่ใช่การบริหารความร้อนอีกแล้ว แต่จะเป็นการยิงปืนที่มีจำนวนกระสุนใน magazine เหมือนกับเกมทั่วๆไป แล้วก็ปืนนั้นมีระบบ recoil ที่หนักหน่วง แล้วก็ชัดเจนขึ้นทำให้การยิงนั้นรู้สึกสนุกแล้วก็มันยิ่งขึ้น นอกจากนี้ movement cover to cover ที่ถูกพัฒนาต่อยอดออกมาทำให้เชฟเพิร์ดนั้นสามารถเคลื่อนที่ในสนามรบได้อย่างพริ้ว แล้วก็เป็นดั่งใจมากยิ่งขึ้น โดยภาคนี้นั้นเขาได้ลดความเป็น RPG ลงก็คือ โดย option default อะ skill ของตัวละครเพื่อนเราจะถูกใช้อย่างอัตโนมัติทำให้ผู้เล่นสายแรมโบ้หรือคนที่ขี้เกียจกด skill เนี่ยสามารถ enjoy กับเกมได้มากยิ่งขึ้นจากภาคหนึ่ง แต่ว่าเราก็สามารถตั้งให้ลูกทีมเราใช้ skill ตามใจเราสั่งก็ได้ เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบที่ผมชอบใช้ โดยส่วนตัวนั้นไม่คิดว่าเกมทำลายความเป็น RPG ลง ผมมองว่ามันค่อนข้าง balance ระหว่างความมันแล้วก็ RPG ได้ดี ดีกว่าภาคแรกที่เน้นความเป็น RPG จ๋าทำให้เวลายิงนั้นมันจะรู้สึกทื่อๆไปหน่อย อันเนี้ยถือว่าทำได้ดีแล้ว โดยความรู้สึกช่วงแรกในการเล่นเกมภาค 2 นี้นั้น คุณจะรู้สึกอบอุ่นมาก เนื่องจากยานนอร์มังดีเนี่ย ที่ตอนแรกเป็นยานเล็กๆ เหมาะสำหรับการทำ mission stealth เนี่ย ได้กลายไปเป็นยาน resort and spa ที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็แต่ละห้องนั้นมี party member อยู่ครบ จึงทำให้ภาคนี้นั้นเป็นภาคที่มี party member เยอะที่สุด โดย mission หลักส่วนมากในภาคนี้นั้นก็จะเป็นการทำ mission เพื่อช่วยเหลือลูกทีมเราซะส่วนมากกว่า 80%โดยถือเป็นการยกข้อดีของภาคหนึ่งที่แต่ละ member มีปัญหาอยู่แล้ว เอามาใช้ในภาคนี้ได้อย่างดี โดยมีบางคนบอกว่าเนื้อเรื่องหลักในภาคนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรส่วนมากเป็นการช่วยเพื่อนซะมากกว่า แต่ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญระดับต้นๆของเกมทุกเกมอ่ะก็คือ ความสนุกของ quest หลักเนี่ยมันสนุกขนาดไหน ซึ่งความสนุกของ quest หลักในภาค 2 ที่เกี่ยวกับเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่ามีความสนุกมาตรฐานเดียวกันกับภาคแรก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ quest ในภาค 2 เนี่ยมีจำนวนมากกว่าเยอะ แล้วก็สามารถสร้างความผูกพันกับลูกทีมเราได้ดี ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ทำให้อินในตัวละครมากยิ่งขึ้น ดังนั้นความสนุกของเนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ข้อดีถัดมาซึ่งถือเป็นข้อดีที่สุดของภาค 2 นี้ก็คือ เป็นภาคที่ตัด mission เสริม แล้วก็การสำรวจดาวอันแสนน่าเบื่อออกไป โดยใน 32 ชั่วโมงที่เล่นจบนั้น กว่า 80% คุณจะใช้เวลาในการทำ quest หลักช่วยเหลือเพื่อนพ้อง แต่เกมนั้นก็ได้ใส่ระบบ Good End Bad End เข้ามาด้วย โดยเรานั้นจะต้องทำการสำรวจดาวนิดหน่อย เพื่อหาทรัพยากรมาอัปเกรดยานเพื่อที่จะได้ Good End แต่ว่ามันก็สามารถทำได้ง่ายไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ ข้อดีอย่างสุดท้ายของภาคนี้ก็คือ ด้วยการที่ภาคนี้นั้นมี DLC ที่ค่อนข้างเยอะมาก มีกว่า 16 DLC จึงทำให้เวลาที่คุณเล่นภาคนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกถึงความอัดแน่นแล้วก็ครบเครื่องมากๆ มี mission ให้ทำหลากหลาย มีการขับรถ มีการทำ mission ลอบเร้น มีการทำ mission ขับยานบนดาว ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยน่าเบื่อเหมือนภาคแรก ซึ่งดีมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือ mission สุดท้ายของภาคนี้เนี่ย เป็น mission ที่น่าจดจำมากที่สุด เวลาเล่นแล้วตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากๆ ผมอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ
My name is Samara.
ก็ประมาณนี้สำหรับข้อดีของ Mass Effect 2 แต่ใช่ว่าภาคที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนอย่างภาค 2 เนี่ยจะไร้ข้อติซะทีเดียว ภาค 2 เนี่ยดันมีข้อเสียเดิมก็คือ การสำรวจดาวนั้นยังค่อนข้างน่าเบื่ออยู่เหมือนเดิม ก็คือการสำรวจดาวดาวหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้วิธีสแกนแทน ซึ่งสแกนแต่ละทีจะเสียเวลาประมาณ 5 นาที แต่ประเด็นคือมันมีให้สแกนเนี่ยประมาณ 50 ดาว ซึ่งเยอะมากๆ แล้วก็เงินที่เราต้องฟาร์มเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ทำให้เวลาที่เราเข้าไประบบใหม่แล้วเจอดาวอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกขี้เกียจสแกนขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะเล่นให้ครบ 100% เนี่ยก็จะต้องทนน่าเบื่อหน่อย ข้อเสียถัดมาก็คือ mission สุดท้ายที่ผมบอกว่าน่าตื่นเต้นอันนั้นน่ะ ผมว่ามันใช้โชคมากไปหน่อย คือใน mission นั้นน่ะเชฟเพิร์ดต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มีส่วนสำคัญมาก และถ้าคุณเลือกผิดเนี่ยมันสามารถเป็น bad end ได้เลย โดยการเลือกของผมเนี่ยผมก็ว่าผมเลือกดีแล้วนะแบบวิเคราะห์มาอย่างดี แต่ผลออกมาก็คือ ตัวละครลูกรักของผมนั้น ตายเฉย ดังนั้นเนี่ยผมต้องโหลด save กลับไปใหม่แล้วก็ไปเปิดวิกิดู เพราะว่าถ้าไม่เปิดวิกิดูเนี่ยมันจะได้ good end ที่ค่อนข้างยากพอสมควร ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ ก็มีแค่นี้แหละที่เป็นข้อเสียด่างพร้อยนิดเดียวของภาค 2 บอกตามตรงว่าเปิดมาภาค 3 เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันตูมตามง่ายเหลือเกิน เดินนิดก็ตูม เดินหน่อยก็ตูม แถมยังแอคชั่นจ๋ากระโดดตีลังกาได้เยอะ ทำให้ผมรู้สึกเหมือน Resident Evil ภาค 6 แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยผมกลับพบว่า Mass Effect 3 เนี่ยเป็น Mass Effect ที่ดีที่สุดใน Trilogy เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าว่ามันดียังไงบ้าง
It's farther than it looks.
ข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนข้อแรกก็คือ ระบบการเพลย์มีความมันแล้วก็เร้าใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้ว ตัวเกมนั้นมีความรู้สึกเหมือนเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์มากยิ่งขึ้น คือเขานั้นมีการเล่นกับอารมณ์มากยิ่งขึ้นทำให้เขานั้นสามารถบิ้วความรู้สึกอิน ความรู้สึกสลด หรือความรู้สึกน่ากลัวได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ part ความน่ากลัวเนี่ย เกมภาคนี้ถือว่าทำได้อารมณ์ถึงมากๆ เล่นแล้วหลอนใช้ได้เลย แต่น่าเสียดายที่ไม่มีการต่อสู้ในช่วงที่มันน่ากลัว มีแค่เดินสำรวจฉากเฉยๆ และที่สำคัญก็คือการเลือก Choice ในภาคนี้เนี่ย เนื่องจากว่าตัวผู้สร้างเนี่ย ตอนแรกตั้งใจกะจะทำให้ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคสุดท้ายของ Trilogy ดังนั้นการตัดสินใจเลือก Choice ในภาคนี้เนี่ยจึงส่งผลแรงมากๆ แรงขนาดแบบสามารถทำให้เอเลี่ยนตายได้ทั้งเผ่าเลย ซึ่งพูดภาษาบ้านๆก็คือการเลือก Choice แต่ละทีเนี่ยระดับปัสสาวะเหนียวเลยทีเดียว ผมนั้นต้องออกมาดู Google บ่อยมากๆ เพราะว่ามันลุ้นจริงๆ แล้วก็เลือกยากมาก ดังนั้นเนี่ยจึงถือเป็นข้อดีมากๆของภาคนี้
Gun. It might have looked
อีกทั้งภาคนี้ยังเป็นภาคที่การตัดสินใจในภาคเก่าๆเนี่ยมีผลต่อ ending มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลดีที่คุณควรจะเล่นภาค Legendary เพื่อที่จะได้ประสบการณ์ ending ที่ดีที่สุด
Right. Chellick showed me a few little tricks when he had me working undercover.
ต่อมาคือตัวร้ายภาคนี้นั้น มีบุคลิกที่น่าสนใจแล้วก็มีจำนวนหลากหลาย ทำให้ภาคนี้นั้นเราต้องปรับแท็กติกตามสถานการณ์มากที่สุด ต้องมีการเลือกเป้าหมายเลือกใช้ skill ที่เหมาะสม แล้วก็เลือกเปลี่ยน position บ่อยๆ จึงจะสามารถสู้ไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาคือ Citadel DLC ทำไมรีวิวเกมที่รวมเกมใหญ่ 3 ภาคเนี่ย แล้วก็เสียเวลามาค่อนข้างนานแล้ว ผมถึงต้องมาเสียเวลาในการพูดถึง DLC ตัวนี้ด้วย ก็เพราะว่า DLC ตัวนี้เนี่ยมันเทพระดับนั้นไง คือแทบจะเป็น DLC ที่เทพที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย โดยถ้าหากวัดว่า DLC Blood and Wine นั้นเป็น DLC ที่คุ้มค่าที่สุด ในเชิงของเวลาในการเล่นแล้วก็ความสนุก DLC นี้เนี่ยจะเป็น DLC ที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดในตลอดระยะเวลาการเล่น โดย DLC นี้เนี่ยจะทำให้คุณเห็นเชฟเพิร์ดในมุมที่ไม่เคยเห็น เห็นเขาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา เห็นเขาไปกินข้าวดูหนังเล่นกับหมา และที่สำคัญคือตลอดเวลาใน DLC เนี่ยมันเล่นมุกแบบรัวมากๆ รัวแบบไม่หยุดเลย ผมเล่นแล้วแบบกากลั่นตลอดเวลาเลยคือเล่นแล้วมีความสุขมากๆ
Hey, near C-Sec headquarters?
แถม DLC นี้เนี่ยยังเพิ่มกิจกรรมระหว่างเชฟเพิร์ดกับตัวลูกทีมของเขาอีกด้วย ทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนั้นแน่นแฟ้นขึ้นไปยิ่งขึ้น ผมจึงบอกเลยว่า DLC นี้เนี่ยเป็นอะไรที่เทพ มากๆ
Thought I'd be eliminated in the first few rounds. Oh, don't worry. You'll be free to join your
ข้อดีสุดท้ายครับ คือเนื่องจากตัวเกมภาคดั้งเดิมเนี่ย การที่เราจะได้ best ending นั้น เราต้องไปเล่น multiplayer เพื่อเอาแต้มมาใช้ในเกมเล่นคนเดียวด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่แฟนสาปส่งแล้วก็ด่าทอกันมาก แต่ในภาค Legendary Edition เนี่ย เขาได้เอาออกไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่คุณทำ mission มาตลอด คุณก็จะสามารถได้ best ending ของคุณ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปเล่น multiplayer เลย ต่อมามาดูข้อเสียกัน เกม Mass Effect ภาค 3 เนี่ย มีข้อเสียก็คือ มี mission บางอันเป็น Time Limited Mission หมายความว่ามี mission รองบางอันเนี่ย ถ้าคุณไม่รีบทำก่อน แล้วคุณไปทำ mission หลักเนี่ย mission เหล่านั้นจะหายไป แล้วประเด็นคือเกมอ่ะมันดันไม่บอก แล้วด้วยการที่ผมเคยเล่นภาคเก่ามาแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะทำ quest หลักเพื่อไปเก็บลูกรักของผมเอามาทำ mission รองเหล่านี้ แต่พอผมเล่นไปตอนนั้นเนี่ย เล่นเสร็จออกมาแล้วมี message แจ้งขึ้นว่าภารกิจพวกนี้ fail หมดแล้ว ผมเลยรู้สึกเซ็งมากๆ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเล่นไปกว่า 10 ชั่วโมงแล้ว ผมต้องย้อนกลับไป 5 ชั่วโมงที่แล้ว เพื่อกลับไปทำ quest ก่อน ซึ่งเกิดขึ้นทีหนึ่งนี่ผมเลยเซ็งมาก คือจะมีก็ได้แต่อย่างน้อยช่วยบอกก่อนได้ไหม ไม่งั้นต้องมาเสียเวลาเล่นใหม่อีก โอ้อย่างเซ็ง
Cerberus cruiser. At least a dozen fighters on blockade duty. Too many for us in a straight.
แล้วก็ข้อเสียสุดท้ายก็คือ อันนี้เหมือนเชิงรำคาญมากกว่า คือแฟลชเนี่ยเยอะมาก คือตอนเล่นไปเนี่ยสงสัยเลยว่าคนกำกับเกมเนี่ย ใช่ JJ อับรามที่กำกับ Star Wars ภาค 7 หรือเปล่า คือเออานิดนึงแฟลชเออานิดนึงวูบวาบเออานิดนึงสะท้อนแสง คือตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไร แต่พอโดนนานๆเข้ารู้สึกรำคาญมาก
Tear them in half and watch them blow up.
แล้วพอ เล่นเกมนี้นานๆเนี่ย รู้สึกเหมือนสายตาจะสั้นลงหรือไงไม่รู้ ทำให้แบบต้องหยีตาเลยเวลาเล่นเสร็จเนี่ย จึงถือว่าเป็นหนึ่งในข้อเสียหลักของภาคนี้
They're cannon fodder. We're using them because they're the only.
ก็มีแค่นี้แหละครับ โดยรวมนั้นภาคนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สรุปครับ Mass Effect Legendary Edition เนี่ยทำให้ผมกลับมาหลงรักซีรีส์ Mass Effect อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เสียคนไปในภาค Andromeda โดยถึงแม้ว่าภาค 1 เนื้อเรื่องจะดีแต่น่าเบื่อไปหน่อย แต่ภาค 2 กับภาค 3 เนี่ยก็ช่วยแก้ตัวทำให้เกม Mass Effect เนี่ยถือเป็นเกมที่อยู่บนหิ้งที่สมควรได้รับความยกย่อง โดยคะแนนความสนุกโดยรวมที่ผมจะให้เนี่ยให้ไว้ที่ 8 คะแนน แต่ถ้าวัดคะแนนความคุ้มค่าแล้วเนี่ยที่ผมซื้อมาในราคา 1,200 บาทเนี่ย ผมให้เต็ม 10 เลย เพราะว่ามันเป็นเกมที่คอนเทนต์แน่นมากๆ คุณจะรู้สึกถึงความเต็มอิ่มตลอด 120 ชั่วโมงที่ได้เล่น จริงอยู่ที่ความสนุกโดย functional เนี่ยไม่ได้สนุกไปกว่า Factorio หรือ Crusader King ที่ผมเคยรีวิวไว้ แต่ความสนุกทางใจเนี่ย ผมว่ามีไม่กี่เกมหรอกที่ทำให้คุณได้เห็นการเดินทางของคนคนหนึ่งเนี่ยตลอดทั้ง 3 ภาค พร้อมกับการเห็นพวกพ้องเนี่ยที่อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาทั้ง 3 ภาคเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยความสนุกในเชิง emotional หรือความผูกพันตัวละครเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเต็ม 10 เลยสำหรับเกมนี้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เจอกันภาค 4 ครับ แต่ไม่เอาแบบ Andromeda แล้วนะ อันนั้นก็เชี่ยเกิน อ่ะก็จบแล้วสำหรับรีวิวนี้ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์หรือ Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำ ไว้เจอกันใหม่ครับ